สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะแปลเพื่อนๆไปจิมร้านลาบในตำนานนะเพื่อนนะ ร้านลาบป้ายาครับผม เดิมแกเปิดที่อันแถวเจ็ดยอดนะบัดเดี๋ยวนี้แกย้ายมาเปิดที่อัน แถวสัมปะตองครับผมข้างๆวัดหนองปันเงินครับเดี๋ยวไปจีมครับผมว่าจะลำสมชื่อก่อนไป แปลให้แปลไปเลี้ยงลาบ ถุงสิบบาท
อืม
ขายดีกว่าเปิดมา
อืม
ขายดีบุกไปถึงร้านเลย ข้าวซอยนี่นะ พูดน้อยพูด อ่าดื่มเรียบร้อยครับเพื่อนๆ
สวัสดีเจ้าป้ายานะเจ้า ร้านร้านลาบป้ายาถ้ามาจากโรงพยาบาลสัมปะตองอ่ะตรงตรงเข้ามาเลยแล้วก็มาเลี้ยวขวาที่วัดสัมปวัดหนองพันเงินจะมีป้ายอยู่จะมีว่าป้ายวัดหนองพันเงินเนาะแล้วก็ตรงมาสักประมาณ
ครับ
สัก หกร้อยเมตรหรือถึงเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยค่ะจะมีป้ายอยู่ข้างทางเนาะว่าลาบป้ายาแล้วก็มันจะเป็นถนนตัดใหม่เส้นเข้ามาในสวนนะกลางทุ่งนาก็เลี้ยวเข้ามาเลย
ครับผม
นะเลี้ยวเข้ามาเลยก็เจอนะเจ้าเพราะว่า กะทำสุดฝีมือละเนาะจะเนาะทำสุด
โอเคครับผมบรรยากาศร้านเพื่อน นี่ บรรยากาศทุ่งนานะเพื่อนนะ สุดยอด อ่าเปิดเวลานะครับเปิดสี่โมงถึง สามทุ่มนะเพื่อนนะ เนาะเมนูเนี่ยแม่
เนี่ย แล้วลูกเราอย่างใหญ่ได้ต้นเสร็จแล้วไง
เอาลาบหมูคั่วหนึ่งครับ
ลาบหมูคั่วนี่เอาเผ็ดไหมคะ
เอาหม้อกำปอนะพี่
จ้ะ พอดี
ไอ้ของทอดไหมก็ครับ
ของทอดมีปีกไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลานะแม่เนาะสามชั้นทอดน้ำปลา
เอาปีกไก่ทอดน้ำปลาครับผม
แล้วก็แหนมซี่โครง
แหนมตัว
แหนมตัว
ครับอย่างละหนึ่งครับ
จ้า
แม่กินข้าวเจ้าข้าวหนึ่ง
ก็ปีกไก่
นี่คือ
นี่เพื่อนบรรยากาศภายในร้านลาบป้ายานะครับ โอ้โห นี่ นี่เพื่อนน้ำสีเขียวมรกตแล้วครับ โคตรงามอ่ะ นี่เมื่อคืนกันข้าวเมากับแม่ได้เดิมเพื่อน มีอันอิเล็กโทรนนะครับ
โอ้น้ำงามได้ น้ำสวยมากเลย
แฝงติดเตียวรอบแนมนี่เหรอ
นะ
นะเป็นเมนูแนะนำนะครับ ยำตำส้มอย่างต่างๆนะ
เอาเวลามาตั้งกินเนี่ย ก็ได้ มาแล้วครับเปิดแอปนะครับ
อืม <laughs> ข้าวนึ่งเนาะ
ข้าวนึ่งครับข้าวน้ำบะ
ข้าวแจ้กำลังหุง
จ้ะ
อืม
<laughs> ครับผม
ครับ
อันนี้ต้มแซ่บค่ะ
แซ่บหมูแม่จอด
วันนี้สั่งมาสี่อย่างนะเพื่อนนะมีต้มแซ่บหมู ลาบหมูคั่วนะครับ แล้วก็ แหนมซี่โครงทอดนะครับผมแล้วก็ไก่ทอดน้ำปลาครับผม
อร่อยมากค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติ มันเป็นเป็นต้มแซ่บหมูเจ้า
อืม อืม
ใส่ได้ อร่อย
กลมกล่อม
กลมกล่อม ทำเองทั้งนั้นนะเจ้า
แหนมซี่โครงป่ะ อืม แหมลำทุกเมนูเลยป่ะ
หอมมีก็หอมกว่า
อืม
หอมมีนี่ก็หอมกว่า
นี่ทอดมันตะวันไง
อืมหอมค่อยหอมมากเลยนะ วันต่อวันก็
หอมนะ
อืม เพราะอะไรมันอยู่มันกรอบๆอ่ะ
มันตีมันเขาซื้ออันลูกหันละแม่หรอสำเร็จอ่ะ
มันมาลามอืมอันนี้เป็นทอดใหม่ๆเลยจ้ะเห็นป่ะ
เนาะ มันหอมนะ อืม
หอม
ลาบต่อ นี่แหละหมูคั่วนะครับ อืม นี่แหละมันหอมนะ
พริกลาบมา หอม
อืม
พริกลาบป้าลามเจ้าฉันทำเอง พริกลาบทำเองเจ้ากลมกล่อม
นี่เจ้าของร้านครับเพื่อน
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม
จ้า
ค่ะ
เออ
เจ้าของร้านเจ้าของน้ำพริกลาบ
สวัสดีครับ
ไอ้ลูกบ่าวคนล่า
<laughs> นี่ก็ลงยูทูบ
วันนั้นที่บอกว่าเฮ้ยปล่อยป้อลูกบ่าวเจ้าปอแล้วเด้อ
ได้ลูกค้าด้วย
อืม
อันนี้พริก ผมตั้งแต่ผมเป็นตำรวจใหม่นะผมแปลงน้ำพริกนะ
อ๋อแต่งเมินแล้วมั้งครับ
แล้วผมทำทุกอย่างครับ แล้วก็มันเมินเมื่ออันมันก็ ขายแบบทั่วๆไปที่มันแปลงก็ยังมีพริกไอไอ
โอเค
พริกงาบะแคนเครื่องเทศกับโม่โม่ใส่อ่ะแล้ว โค้นสูตรของผมใส่สมุนไพรสิบหกอย่างผมก็เอานั้นน้อยใส่น้อย คนนี้มันดีขึ้นมาผมก็ได้ในสูตร
อันนี้สูตรเฉพาะตัวเลยเนาะ
เฉพาะตัว ทำคนเดียวเลย
<laughs> สูตรเฉพาะตัวเลย
ครับ จดลอกไปหมดเลย มันมีบะแคนเครื่องเทศบะแลบ
อะไรเงี้ย
แต่มันจะหวานเป็นหวานหวานธรรมชาติ
อืม
อืม
ผมจะบ่ได้ใส่ชูรส
ครับ
มันจะหวานในสรรพคุณไอ้
แบรนด์จากเครื่องเทศเลยเนาะสมุนไพรเลยเนาะ
สมุนไพร
มันจะมีรสหอมและจั่วของมันเนาะ
โป๊ยกั๊กก็มี โป๊ยกั๊กก็หวานได้หอมในตัว
มันจะมีเนื้อหอมอะไรมันนี่เลยเนาะ
ครับ
ถ้าจะค้นหา
บัลแลบมันปันสามกว่านะ
เนี่ย
ครับ
มันมามีไข่ไส้กันมันแปลง
เอาเลยว่าเล่งก่อน มันแปลงนะถุงสิบบาทเอาเลย
ปันสาม ดาวบาทแต่ถูกเย็นจะนักกว่าสองสองสอง
อันนี้แถม
อ๋อ
เนี่ย
คนนี่ที่แถม
อันนี้แถมให้แม่
นี่แบบกระปุก
แถม
อ๋อมาได้อันบอกให้พ่อมาลาพี่สาวอยู่ใต้พ้นถ้าสูงไปเย็นจะซื้อส่งก่อน
ครับ ครับตรง
แกก็แกต้องสั่งพริกละ
โอ้
ก็เราอยู่ภูเก็ตปุ่น
เจ้า
แต่เอาอี้ห้องอี้มาแจกเพื่อนแล้วเหรอ
แม่
เดี๋ยวไม่กินถูกไหมไม่เอามาให้กำสักสองซองเอามาเอาอะไรกัน
เอา
โอ้ไปแล้วเนอะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
จ้า
ครับนี่ร้านลาบป้ายานะครับเพื่อนๆว่างก็ลองมานะครับผมอยู่สัมปะตองนะครับแถวๆหนองปันเงินนะเพื่อนนะ ปักหมุดมาได้เลยครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตู้เหรอเนาะ